วันนี้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ได้ทำพิธีไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษที่บ้านพัก แล้วก็ที่ทำงานค่ะ เนื่องในวันตรุษจีน พร้อมกับได้เชิญชวนคนไทยให้ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เพื่อกำหนดอนาคตประเทศ เพราะว่าเป็นกลไกที่จะยุติความขัดแย้งแบบสันติวิธีค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ว่า ขณะนี้ในสังคมไทยมีความกังวลว่าจะนำไปสู่สถานการณ์ทางการเมืองที่วุ่นวายและรุนแรง ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีคนอีกจำนวนมากที่เห็นว่าการเลือกตั้งจะเป็นการรักษาซึ่งสิทธิขั้นพื้นฐาน และระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นการเลือกตั้งที่มีความหมายที่สุดครั้งหนึ่งเนื่องจากเป็นการเปิดทางไปสู่การกำหนดอนาคตของประเทศไทยตามครรลองประชาธิปไตย เพราะการเลือกตั้งคือกลไกที่จะยุติความขัดแย้ง อันเนื่องมาจากความเห็นที่แตกต่างในแบบสันติวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง รวมทั้งเป็นการสะท้อนถึงความต้องการของประชาชนเสียงส่วนใหญ่ พร้อมกับจะได้รับรู้รับฟังเสียงส่วนน้อยด้วย เพราะทุกคนมีศักดิ์ศรีมีสิทธิเสรีภาพเสมอกัน จึงต้องรับฟังเสียงทุกเสียง ผู้แทนราษฎรและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็จะต้องขับเคลื่อนให้ประเทศเดินหน้าอย่างมีส่วนร่วม เปิดให้คนไทยทุกกลุ่ม สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศ เพราะประเทศไทยเป็นของคนไทยทุกคน จึงต้องร่วมกันหลีกเลี่ยงการสร้างเงื่อนไขที่จะเกิดความรุนแรงด้วยการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธี นายกรัฐมนตรีระบุอีกว่าในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ทุกคนจะร่วมกันใช้1สิทธิ์1เสียงที่เท่าเทียมกัน มากำหนดอนาคตประเทศเพื่อให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นทางออกที่จะช่วยให้ประเทศสามารถเดินไปข้างหน้าได้ แม้จะมีอุปสรรค แต่หากยึดหลักสันติ ยึดกติกา และแก้ปัญหาตามขั้นตอน ก็จะสามารถประคับประคองและแก้ไขให้สถานการณ์ต่างๆลุล่วงไปได้ รัฐบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชน และรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย และระบอบประชาธิปไตย โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตามปกติ รวมทั้งหารือและมีการประเมินสถานการณ์การชุมนุมที่มีการเคลื่อนขบวนไปยังสถานที่ต่างๆ ร่วมกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง และยังมีการหารือเพื่อเตรียมความพร้อมตั้งวอร์รูมรัฐบาล รวมถึงการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและทหาร ในการดูแลความปลอดภัย และให้บริการประชาชนตามหน่วยเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์นี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของกกต.
ทั้งนี้ใน Facebook ส่วนตัวนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นภาพทำพิธีไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษที่บ้านพักในซอยโยธินพัฒนา 3 และห้องทำงานที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตามปกติตามประเพณีเนื่องในวันตรุษจีน และสำหรับการรักษาความปลอดภัยบริเวณรอบสำนักงานปลัดกลาโหมก็ยังคงเป็นไปอย่างเข้มงวดโดยมีการวางแนวลวดหนามรอบตัวอาคารและมีเจ้าหน้าที่ทหารยืนประจำจุดเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยเช่นเดิม